ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะครับ โอเคนะ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคย ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่1ไม้เท้า Ace of Wands 2ดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะครับ2ดาบเป็นการเลือกการตัดสินใจอะไรแบบนี้ แล้วก็ Death ไม่ต้องกลัว Death นะ Death เป็นการได้รับชีวิตใหม่อะไรทำนองนี้นะ ได้รับชีวิตใหม่ ไม่ต้องกลัว อย่าไปแปลความตรงตัว อัศวินไม้เท้า Knight of Wands The Magician โอ้โห ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงเลย ราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้น Judgment แล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านไม่เท่ากัน แต่จะได้รับสิ่งดีๆแน่นอน 10 ไม้เท้า Ten of Wands ภารกิจอันหนักหน่วงแต่จะนำผลดีมาให้แน่นอน 9 เหรียญ Nine of Pentacles โอเค คุณกองที่ 1 มาขยายความกันนะครับ นี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ ย้ำนะ โอเค ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณกองที่ 1 ชัดเจนมากเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันและหน้าที่การงาน กิจวัตรใดๆก็แล้วแต่1ไม้เท้าโดดเด่นมาในความหมายของการมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ใครคิดจะลงทุนใดๆ อยากจะเริ่มต้นแล้วไม่กล้าสักทีเริ่มได้เลยนะครับ นับจากเวลานี้ที่คุณได้ดูคลิปนี้เป็นต้นไป คุณทบทวนตัวเองดีๆ ว่าคุณอยากทำอะไร สามารถเริ่มลงมือทำได้เลย ไม่ต้องรอความพร้อม ถ้ารอความพร้อมก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับนะ คนเราต้องเริ่มต้นเมื่อคิดว่าโอเค มีความพร้อมระดับหนึ่ง ไม่ต้องรอสมบูรณ์แบบ แล้วก็เริ่มลงมือทำเลย ระหว่างทางที่เราลงมือทำเนี่ย เราจะได้เห็นเองจากประสบการณ์ตรงว่าอะไรขาดอะไรเกิน แล้วค่อยๆเก็บเกี่ยว ค่อยๆเพิ่มเติมไปประมาณนี้ ค่อยๆเติบโตไป ถ้ามัวรอความพร้อมสมบูรณ์แบบจะไม่ได้เริ่มนะครับ เริ่มได้เลยถ้าอยากทำอะไร ความสองดาบ หากคุณมีการลังเลใจที่จะต้องตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่าง หรือหลายๆอย่างมีทางเลือกหลายอย่างหนึ่งก็ดีสองก็น่าสนใจอะไรแบบนี้ ลองตัดสินใจให้ดีๆ ใช้สติสมาธิปัญญาที่มีอยู่ แล้วก็ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยก็ได้ ขอให้ดลจิตดลใจให้คุณตัดสินใจได้อย่างแม่นยำไม่ผิดพลาดอะไรทำนองนี้ และผมก็เชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้อย่างไม่ผิดพลาด ข้อดีโชคดีของดวงชะตานี้อย่างหนึ่งคือ ไม่ว่าจะทางเลือก 1 2 หรือ 3 4 5 6 ตอนนี้คุณค่อนข้างเป็นต่อหมายความว่าทุกๆทางเลือกล้วนแล้วแต่มีข้อดีในตัวเองนะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป ลองชั่งน้ำหนักดูดีๆ ดูใช้เหตุผลดูดีๆว่าทางเลือกไหนเหมาะกับคุณที่สุดแล้วคุณจะได้ทางเลือกที่ดีที่สุดให้ตัวคุณเองนะครับ ไพ่ Death ยืนยัน Death มาไม่ต้องกลัวหลายคนกลัว Death ไปแปลตรงๆว่าความตายไม่ขนาดนั้นนะ Death ตามความหมายไพ่ทาโร่สากลตำราสากลบอกว่า Death คือ the new beginning นะ new beginning การเริ่มต้นใหม่ๆ การได้ชีวิตใหม่เปรียบเปรยง่ายๆ นึกภาพตามเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะครับ การได้ชีวิตใหม่ที่ดียิ่งขึ้นแน่นอน ส่วนท่านที่คาดหวังอยากจะได้หุ้นส่วนคู่ค้าทำคนเดียวไม่ไหวแล้วแบบนี้อยากได้ลูกมือมีโอกาสได้คนเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นระดับเดียวกันระดับหุ้นส่วน หรือว่าระดับบริวารก็ได้เช่นกัน เรียกว่าคุณจะไม่ต้องลงมือทำอย่างเดียวดายอีกต่อไป มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยน้ำใสใจจริง หรือจะจ้างมาเป็นครั้งคราวก็ได้แล้วแต่ลองเลือกได้ตามความเหมาะสมเลย พลังงานกองนี้บุคคลที่จะเข้ามาช่วยเหลือโดดเด่น แม้แต่การเข้ามาช่วยเหลือในด้านการให้ความคิดให้ไอเดียแบบนี้ ลงสมองไม่ออกแรงก็ได้ หรือเข้ามาออกทุนไม่ออกแรง เป็นสปอนเซอร์เป็นออกทุนให้เราแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ตกลงกันลองไปดู แต่คุณจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอน ส่วนท่านที่ต้องการทำงานคนเดียวไม่เกี่ยวใครก็สามารถทำไปได้ตามปกติเลย แม้ตามดวงจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่มันก็อยู่ที่คุณว่าจะเลือกรับไว้ไหมกับความช่วยเหลือทั้งหลายนะครับผมนะMagician มาสบายใจได้ ทุกๆสิ่งจะดีขึ้นราวปาฏิหาริย์หากที่ผ่านมาชีวิตคุณการงานคุณซบเซาเงียบเหงาหงอยเหงามา มันจะค่อยๆทยอยดีขึ้น หรือถ้าบางคนสะสมแต้มบุญมาดีมากอาจจะดีขึ้นปุบปับฉับพลันเลยก็เป็นไปได้นับตั้งแต่ดูคลิปนี้นะครับนะการดูดวงไพ่ทาโร่จะแม่นยำมากเมื่อดูระยะสั้นเช่นวันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้เดือนนี้ หรือไม่เกิน 3 เดือนเต็มที่กำลังดีกำลังสวย จะไปดูข้ามปีไม่เหมาะ เอาจริงมันดูได้แต่ความแม่นยำมันจะลดลง เพราะว่าเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ อาจจะมาทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปได้นะครับฉะนั้นดูดวงอย่าไปดูระยะยาวเกินไปอันนี้แนะนำไว้เป็นเกร็ดความรู้ ถามว่าดูได้ไหมดูได้ แต่ดูระยะสั้นจะแม่นยำกว่าระยะยาวนะครับชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรรมาให้ทุกสิ่งจะโชคดี จะได้รับความโชคดี จะพลิกฟื้นราวปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คืออะไรคนที่เคยประสบพบเจอแล้วจะนึกออกและเชื่อสุดหัวใจเลย ส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอกับตัวเองอาจจะลังเลสงสัยบ้างไม่ต้องลังเล ถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณจะได้รับสิ่งดีๆ คล้ายๆวันพิพากษาที่จะคนที่ทำความดีจะได้รับสิ่งดีๆ ใครทำไม่ดีไว้ก็ต้องใช้กรรมไปก่อนอะไรแบบนี้ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำความดีไว้ไม่เคยระรานใคร ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือตัวเองก็แล้วแต่นะครับ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุญวาสนาและการกระทำของคุณแน่นอน อยากได้อะไรจะได้ถ้าลงทุนลงแรงไว้แล้วนะครับแต่ถ้านั่งนั่งนอนนอนเฉยๆแล้วคาดหวังว่าจะร่ำรวยเลย อาจจะยากสักหน่อยนะครับนะไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ แต่จะยากสักหน่อยลองทบทวนดูว่า คุณอยากได้อะไร คุณลงมือทำไว้แค่ไหนมีหลักของการของเหตุผล ดูดวงไม่ใช่ดวงดีแล้วนั่งเฉยๆจะร่ำรวยขึ้นมาได้ ต้องลงมือปฏิบัติด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ คุณมีโชคดีแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับก็คือ ภาระคุณจะหนักมากขึ้นนะคุณจะมีภาระให้แบกหนักมากขึ้น แต่ภาระนี้ดี เป็นภาระที่สร้างความสุขความเจริญ เรียกว่าถ้างานหนักก็ได้เงินคุ้ม หรือผลตอบแทนคุ้มค่า บางทีไม่ได้เป็นเงินก็จะได้ผลตอบแทนเป็นสิ่งอื่น เป็นคำนิยม เป็นคำชื่นชม เป็นชื่อเสียง หรือแม้แต่เป็นของรางวัลข้าวของถูกใจได้หมด เรียกว่าทำไปแล้วไม่เสียหาย คุ้มค่าเหนื่อยแล้วกันนะ เป็นภาระหนักที่คุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน ชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วโดดเด่นมากกองนี้ย้ำเลยว่าท่านที่มีปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องการงานติดขัดไม่ได้อย่างใจค้าขายขาดทุน ลูกค้าหายกำไรหดอะไรแบบนี้จะดีขึ้นแล้วนะครับทยอยดีขึ้นตามบุญวาสนาและการกระทำของคุณนะครับดูดวงดูให้เกิดประโยชน์เอาไว้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริง ดวงดีแล้วอย่าประมาทขอให้เอาไว้เป็นแนวทางชีวิต การตั้งใจจริงลงมือปฏิบัติจริงจะทำให้คุณสำเร็จไวขึ้นนะครับโอเค เป็นกำลังใจให้ครับ เดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับในหัวข้อข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณโอเค หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณจะมีอะไรของคุณกองที่2คุณได้ไพ่5เหรียญ Five of Pentacles คุณมีความยากลำบากใดๆมาหรือเปล่ามันกำลังจะผ่านพ้นไปได้บริหารดีๆ2เหรียญ Two of Pentacles บริหารจัดการดีๆจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาอัศวินถ้วย Knight of Cups The Fool ชีวิตความเป็นสุขกำลังจะกลับคืนมานะครับถ้าคุณกำลังมีความทุกข์ความสุขกำลังจะกลับคืนมานะความสุขจะกลับคืนมาจะมีทางเลือกใหม่ๆเยอะแยะเลย7ถ้วย Seven of Cups แต่ก็ดูดีๆแล้วกันนะ7ดาบ Seven of Swords เลือกดีๆเลือกดีตาดีได้ตาร้ายเสียเดี๋ยวมาขยายความกัน8ไม้เท้า Eight of Wands แล้วก็ปิดท้ายด้วย The World ดีงาม The World คือ complete สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะมาขยายความกันคุณกองที่2ย้ำนะว่านี่คือดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ คุณกองที่ 2 ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณชัดเจนมากเรื่องเกี่ยวกับความเป็นอยู่ฐานะทางการเงินหรือความขัดสนใดๆที่คุณประสบพบเจออยู่ตอนเนี้ยถ้าคุณขัดสนใดๆอยู่นะไม่ว่าจะเป็นการเงินโดยตรงหรือเรื่องอื่นๆทรัพยากรอื่นๆข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณคือเหตุการณ์จะคลี่คลายแล้วความขัดสนนี้จะเริ่มคลี่คลายแล้วนะครับตามบุญวาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันนะมันขึ้นอยู่กับว่าชีวิตจริงในชีวิตประจำวันของคุณคุณปฏิบัติตัวอย่างไรด้วยนะครับประมาณนี้ดวงดีแล้วจะนั่งเฉยๆก็ไม่ได้รอดวงไม่ได้นะดูดวงเป็นแนวทางสองเหรียญมา ถ้าบริหารจัดการดีๆกลับมาทบทวนดีๆตั้งสติสักหน่อยแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดให้เกิดประโยชน์สูงสุดคุณจะพบทางออกได้ด้วยตนเองเป็นอย่างน้อยในเบื้องต้นคุณจะพบทางออกทางสว่างด้วยตัวเองหรือพบทางออกทางสว่างที่ดีจากกัลยาณมิตรได้ทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่าที่มีโอกาสวนเวียนเข้ามาช่วงนี้ดูคุณจะมีคนเข้ามาในชีวิตเพิ่มขึ้นความอัศวินถ้วยไม่ได้แปลว่าคนมาจีบแม้บางท่านอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะถูกจีบถ้าท่านมีเสน่ห์เป็นคนหล่อสวยหรือใดๆก็แล้วแต่บางทีการได้มิตรใหม่เราอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าเขาจะมาจีบไหมดูทีท่ากันไปก่อนแต่หลักๆของความอัศวินถ้วยคือคนที่จะมายื่นไมตรีดีๆให้แล้วก็จะมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมามอบสิ่งดีๆให้คุณเอาโอกาสดีๆมาให้คุณอะไรแบบนี้ตีความอย่างนี้ก่อนจะดีกว่าเพราะว่าไพ่แวดล้อมไม่มีเรื่องความรักเลยวันนี้อยากให้ตีความอัศวินถ้วยเป็นกัลยาณมิตรนะครับนะอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องความรักเอาชีวิตส่วนตัวก่อน คุณจะได้กัลยาณมิตรปัญหาจะคลี่คลายจะพบทางสว่างด้วยตัวเองหรือกัลยาณมิตรนำทางสว่างมาให้ก็ได้ คนที่มีความทุกข์อยู่มีความเศร้าหมองใจอยู่ความสุขกำลังจะกลับคืนมาจากทางสว่างดังกล่าวไม่ว่าจะคิดได้เองหรือมิตรสหายนำมาให้คุณจะเจอทางสว่างที่สามารถทำให้คุณกลับมามีชีวิตมีความสุขล้านลาได้อีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่าประมาทเกินไปอย่างภาพนี้นะยืนล้านลาริมหน้าผาแบบ The Fool นะครับบางทีพอ มีความทุกข์มานานๆพอมีความสุขเอาเฮ้มีความสุขก็ยินดีปรีดาชัยโยกันอาจจะลืมวันลืมคืนลืมหลับลืมนอนฉลองกันจนเกิน limit ก็ระวังนิดนึงมีความสุขแต่พอดีแล้วจะดีระยะยาวนอกจากทางสว่างที่จะได้หนทางแก้ปัญหาที่จะเกิดขึ้นแล้วก็คุณจะมีตัวเลือกใหม่ๆมากมายเข้ามาในชีวิตจากเดิมที่คุณอาจจะเซ็งๆเบื่อๆอยู่ว่าไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนดีมืดมนไปหมดจากนี้ไปคุณจะมีทางออกมีตัวเลือกที่มากขึ้นเพียงแต่ว่าความเจ็ดถ้วยก็มีคำเตือนนิดหน่อยนะมันมีเจ็ดดาบประกบด้วย ตัวเลือกเนี่ยมันจะมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่ทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่ย้ำนะครับย้ำว่าทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่ระวังภาพลวงตาเลือกให้ดีตาดีได้ตาร้ายเสียประมาณนี้อะไรที่ไม่ดีอย่าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ถ้าคุณตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดมีความมั่นใจในตัวเองมากพอเนี่ยสิ่งไม่ดีจะพ้นออกไปเองทายให้อย่างนี้เลยนี่คือความโชคดีของคุณข่าวดีที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะครับ ถ้าคุณยึดมั่นในความถูกต้องและตั้งใจทำทุกอย่างด้วยความมีสตินะ ใช้สติปัญญาให้เต็มที่รอบคอบไม่เชื่อคนง่ายไม่หูเบาแบบนี้ คุณมีโอกาสก้าวหน้าสูงมาก อะไรที่เคยเชื่องช้าหยุดชะงักมาในอดีต ณ ปัจจุบันนับแต่นี้เป็นต้นไปจะดีขึ้นคลี่คลาย และมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าได้ตามความแปดไม้เท้าการพุ่งทะยานไปข้างหน้าชัดเจนตามภาพตามความหมายตามตำราสากลผมไม่ได้พูดขึ้นเองนะแปดไม้เท้าเจริญก้าวหน้าแน่นอน สบายใจได้และที่สำคัญคือปิดท้ายด้วย The World ไม่รู้จะดียังไงแล้วนะไพ่ทาโร่สากลนี่ใบดีๆ ก็เด่นๆ ก็ The Sun The World อะไร The Star แบบนี้ คุณได้ The World มา The World ในความหมายสากลที่ตำราสากลพิมพ์ไว้คือ complete นะ สั้นๆเลยสำเร็จสำเร็จสำเร็จสบายๆ The World มาปิดท้าย เรียกว่าคุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตของคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หรือมาหลายทางมีตัวเลือกด้วยซ้ำไป เยอะจนเลือกไม่ถูกตาดีได้ตาร้ายเสียดังกล่าว แต่คุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องแน่นอนหายห่วง เพราะว่าคุณจะมีสติสมาธิปัญญาเต็มที่ณช่วงเวลานี้การดูไพ่ทาโร่จะแม่นยำมาก เมื่อดูระยะสั้นๆ เช่นวันนี้พรุ่งนี้สัปดาห์นี้เดือนนี้ 2-3 เดือนที่จะถึงนี้อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ควรดูเป็นระยะยาวๆแบบ 7-8 เดือนปี 2 ปีอะไรแบบนั้น หรือถามบั้นปลายชีวิต ถ้าถามว่าดูได้ไหมมันดูได้ แต่ความแม่นยำมันจะลดลงบ้าง เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์เปลี่ยนเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนปัจจัยแวดล้อมเปลี่ยนทั้งปัจจัยที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ มีโอกาสทำให้การดูดวงชะตาณวันนี้ แล้วก็กว่าเวลามันจะผ่านไปนานนับปีอะไรแบบนี้เหตุการณ์มันก็เปลี่ยนได้ เพราะฉะนั้นนะครับก็ดูไพ่ทาโร่ก็ดูระยะสั้นๆเนี่ยเดือน 2 เดือนประมาณนี้เต็มที่ไม่เกิน 3 เดือนกำลังดีนะครับนานกว่านั้นก็ดูได้แต่ความแม่นยำจะลดลงเป็นธรรมชาติอันนี้ให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้นะครับก็ประมาณนี้คุณกองที่ 2 คุณจะได้รับข่าวดีดังกล่าวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน อยู่ดีๆ ชีวิตจะพลิกขึ้นมาดี โดยที่คุณเองก็จะงงว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ต้องงง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้นะครับ ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อกอง 3 กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะหัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณคืออะไร คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ ความสี่ดาบคือความเครียด ใครๆก็มีความเครียด มันจะคลี่คลายได้ สามไม้เท้า Three of Wands อ่าฮะ วิสัยทัศน์อันดีงามจะทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตทั้งหลายไปได้ถ้ามีอยู่ตอนนี้อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles แล้วก็ Justice ตัวแทนความยุติธรรมมาแล้ว อยากได้อะไรจะได้ตามวาสนาจะได้สิ่งที่ควรได้ แล้วก็ The Star เอ้ยชื่อเสียงเด่นนะ แล้วก็เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ใครคิดสร้างเนื้อสร้างตัวช่วงนี้เริ่มได้เลย6เหรียญ Six of Pentacles แล้วก็สุดยอด 3 ถ้วย Three of Cups เดี๋ยวมาขยายความกันเลยคุณกองที่ 3 นะครับ ข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณคืออะไร ดวงนี้เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะ เริ่มจากใบแรกเลยสี่ดาบ คุณมีความเครียดตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดปัจจุบันทันด่วน หรือความเครียดสะสมก็แล้วแต่เอาเป็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะกินไม่ได้นอนไม่หลับสักหน่อย หรือแม้แต่มีความกังวลจุกจิกกวนใจอยู่ ไม่ว่าเป็นปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาครอบครัว ปัญหาญาติสนิทมิตรสหายที่บางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจก่อปัญหาให้คุณแต่คุณก็อดที่จะเก็บมาคิดไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนมีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือคนอยู่เสมอ บางทีคุณก็เป็นทุกข์จากปัญหาของคนอื่นถูกไหมครับ ตรงไม่ตรงนะถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้ หรือจะดูเพลินๆทั้งหมดเลยก็ได้ ดูกับผมไม่ต้องซีเรียสนะย้ำนะ ดูเป็นแนวทางพอ ข่าวดีคือ คุณจะเริ่มมองอนาคตได้อ่านเกมได้ขาดมากขึ้น ไม่ว่าตอนนี้เหตุการณ์ชีวิตคุณจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจอปัญหาใด ๆ ก็แล้วแต่ ไม่ว่าปัญหาตัวเองหรือปัญหาคนอื่นดังกล่าวนะ คุณจะอ่านเกมขาดมากขึ้น จู่ๆวิสัยทัศน์คุณจะดีขึ้น คุณจะเริ่มติดตามข่าวสารการบ้านการเมือง แล้วก็วิเคราะห์ได้อย่างเฉียบขาดอ่านเกมขาดมากขึ้น มองการไกลมากขึ้นว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไป อันนี้ในมุมมองของคุณที่จะกระทำด้วยตัวคุณเองนะครับยังไม่ต้องห่วงคนอื่นมากมาย คุณที่ทำอาชีพใด ๆ อยู่ก็แล้วแต่และโดยเฉพาะโดดเด่นเรื่องการค้าขายเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กำไรมากขึ้น ลูกค้ามากขึ้นขายดีมากขึ้นอะไรทำนองนี้ ถ้ากิจการคุณซบเซามาโดยตลอดช่วงนี้มีโอกาสที่จะมีคนอุดหนุนมากขึ้น ลูกค้ามากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นก็ได้ ต่อให้ไม่ใช่ค้าขายทำงานอื่นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานที่ออกสื่อต้องใช้ชื่อเสียงใช้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ยิ่งเด่น ใครอยากเป็นดารานักแสดงเป็นนักร้องเป็นได้เลย เริ่มต้นได้เลยไม่ร้องไม่รู้ ส่วนท่านที่ออกสื่อเป็นประจำอยู่แล้ว ผลงานของท่านจะได้รับการตอบรับดียิ่งขึ้นโดยลำดับนะครับ มากบ้างน้อยบ้าง หรือบางท่านถ้าสะสมแต้มบุญมาดีมีโอกาสดังชั่วข้ามคืนเลยเป็นไปได้เดอะสตาร์มาขนาดนี้ อยากได้อะไรจะสมหวังเร็วๆนี้แล้วนี่คือข่าวดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาโดยตรง ผ่านไพ่ Justice ความยุติธรรม ถ้าท่านทำดีมาโดยตลอดไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น สิ่งดีๆกำลังมา บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยดูดวงก็ดูแล้วก็ดวงดีไพ่ก็ดีไอ้นู่นนี่ก็ดี แต่ทำไมยังไม่เห็นผลสำเร็จสักที ต้องถามตัวเองดีๆว่าคุณหวังแค่ไหน ความสำเร็จของคุณใหญ่แค่ไหน เป้าหมายคุณใหญ่แค่ไหน บางอย่างใช้เวลา1วันสำเร็จ บางอย่างใช้เวลา1เดือนสำเร็จ บางอย่างต้องรอ1ปี บางอย่างต้องอดทนรอเป็น5ปี10ปีนะครับ ลองนึกดูนะครับ ยิ่งเป้าหมายใหญ่ฝันใหญ่อาจจะต้องรอนานหน่อยแต่มันสำเร็จแน่นอน ประมาณนี้ลองนึกภาพเหมือนการปลูกถั่วงอกอ่ะไม่กี่วันก็ขึ้นได้กินละกับการปลูกต้นไม้ใหญ่อาจจะต้องรอ5ปี10ปีกว่าจะได้ต้นใหญ่เท่าที่ต้องการแบบนี้ประมาณนี้ฝันของคุณก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเล็กใหญ่มันจะสำเร็จตามเวลาอันควรตามเหตุผลที่ควรจะเป็นนะครับ Justice มาไม่ไพ่ไม่เคยโกหกความยุติธรรมเกิดขึ้นแน่นอนหากคุณ มีชีวิตลุ่มๆดอนๆจากผลของการกระทำจากคนอื่นคุณจะได้รับความยุติธรรมเอาท้ายให้อย่างนี้ด้วย แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับการสร้างเนื้อสร้างตัวในบางท่านที่ต้องการสร้างเนื้อสร้างตัวต้องการนับหนึ่งใหม่ในบางเรื่องนับหนึ่งใหม่ในชีวิตนับหนึ่งใหม่ในหน้าที่การงานหรือตั้งใจจะเริ่มเก็บเงินสามารถทำได้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วไม่ต้องไปรอความพร้อมมากกว่านี้แล้วนะครับคนเราถ้ามัวแต่รอความพร้อมแบบสมบูรณ์แบบก็จะไม่ได้เริ่มทำสักทีขอให้ทำไปเก็บประสบการณ์ไปอ้าวอะไรขาดอะไรเกินอะไรควรอะไรไม่ควรคุณจะได้เรียนรู้จากการกระทำจริงนะเริ่มต้นได้เลยถ้าอยากทำอะไรเริ่มต้นได้เลยย้ำเลยว่าเริ่มต้นได้เลย แล้วเมื่อคุณพอจะมีกำไรมากขึ้นมีรายได้มากขึ้นหรือว่าได้รับผลตอบแทนใดๆมากขึ้นไม่ว่าผลตอบแทนจะเป็นเงินหรือไม่ก็แล้วแต่แบ่งทำบุญบ้างแล้วจะยิ่งดีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำมานะข่าวดีของคุณคุณยิ่งทำบุญทำกุศลยิ่งได้ดีทำบุญทำกุศลในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องทุ่มทุนสร้างจ่ายเงินมหาศาลเสมอไป บางท่านไม่มีเงินถามว่าทำบุญได้ไหมบอกเลยว่าได้ถ้าไม่มีเงินนะอนุโมทนาบุญกับเขาคุณก็ได้บุญด้วยมากน้อยแล้วแต่จิตศรัทธาประมาณนี้ถ้าพอจะมีกำลังก็ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้บริจาคโรงพยาบาลอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ได้บุญแน่นอนรับประกันว่านะแค่มีจิตเป็นกุศลคุณก็ได้บุญแล้วประมาณนี้ ท้ายที่สุดคุณจะมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนนับจากวันนี้ที่ดูคลิปนี้เป็นต้นไปแต่ก็อย่างที่ย้ำเสมอนะครับดวงดีแล้วไม่ใช่ไปนั่งเฉยๆนะครับนะต้องกระทำสิ่งดีๆหาเหตุปัจจัยดีๆเข้าตัวเองด้วยเหตุปัจจัยดีผลมันจะได้ดีดวงดีแล้วรีบไปตักตวงรีบขยันทำมาหากินรีบเก็บออมเลยประมาณนี้ไม่ใช่พี่มอสทายดวงดีแล้วไปเฮ้ฉลองลั่นลากันใหญ่เมา3วัน7วันไม่หลับไม่นอนอันนั้นก็ไม่ได้นะอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างสุดโต่งนิดนึงเพื่อให้เห็นภาพ นะครับนะดวงดีแล้วรีบตักตวงสิ่งดีๆเข้าตัวประสบความสำเร็จแน่นอนทายให้อย่างนี้เลยและนี่ก็คือข่าวดีของคุณกองที่3ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณนะครับประมาณนี้ครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้นะกดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับผมลงคลิปทุกวันเลยนะบางท่านบอกไม่เห็นผมหลายวันแสดงว่าระบบมันไม่แจ้งเตือนนะกดกระดิ่งไว้ไม่พลาดแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ